ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ลืมรหัสผ่านนะตัวอีเมลของ Outlook นะ สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Outlook อยู่นะ อีเมลนะ แล้วก็ตัวเนี้ยบางทีมันจะเชื่อมโยงกับไอ้พวก Xbox นะ เกมXbox เกมในตัว Windows เรานะ อย่างของผมเนี่ยมันมีปัญหาเลยวันเนี้ย ผมติ๊กไว้ให้มันเปลี่ยนรหัสผ่านทุก 72 วันนะครับ มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะครับ คราวนี้เขาก็ขึ้นหน้าต่างมาให้ผมเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เป็นตัว Outlook ในตัว Windows เขาเลยนะ เป็นเหมือนกับตัวแอปตัวโปรแกรมเขาอะ เสร็จแต่คราวนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะ คราวนี้ผมก็เลยเข้าบัญชี Outlook อะผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ คือมันเปลี่ยนไม่ได้ทั้งๆที่ผมใส่รหัสผ่านเก่านะ ถูกต้องนะ เพราะผมใช้ตัวเก็บรหัสผ่านอย่างดี มันไม่มีทางที่มันจะผิดนะครับ ทั้งขั้นตอนการใส่การ Copy ผม Copy ไปวางมันจะไปผิดได้ยังไงนะครับ มันไม่ผิดหรอก แต่มันโปรแกรมมันนะ คราวนี้ผมก็เลยเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อเข้า Outlook มันก็แจ้งมาให้ใส่รหัสผ่านเก่าแล้วก็รหัสผ่านใหม่ คราวนี้พอใส่ไปมันก็ว่ารหัสผ่าน เก่าผิดอีก โอ้โห คราวนี้เป็นทั้งในเว็บเบราว์เซอร์ทั้ง ตัว Windows เลยนะ คราวนี้เราก็ต้องทำยังไง เราก็ ต้อง เสมือนว่าเราลืมรหัสผ่านนะ คราวนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ คราวนี้เนี่ยคุณเปิดตัว Outlook ขึ้นมานะ Outlook ขึ้นมา เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ใหม่นะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางตัว ลิงก์เนี่ยตัว support ไว้ข้างใต้คลิปนะ มาถึงถ้าคุณมีปัญหาการลงชื่อนะ เข้าบัญชี Outlook นะ ให้คุณมาคลิก คุณเปิดหน้านี้มาเสร็จนะ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเป็นมือถือได้เหมือนกันนะ ปุ๊บ คราวนี้มันจะเด้งขึ้นมานะครับ มันเด้งขึ้นมา มันเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ เพราะมันเชื่อมโยงกับบัญชีเราอยู่แล้วนะในเครื่องของเรานะครับ คราวนี้เขาให้ผัดใส่รหัสผ่านเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาใส่ถูกมันก็ยังว่าผิดนะ ผมเอาทำยังไงคราวนี้ผมก็ ต้องทำเสมือนว่าเราลืมรหัสผ่านนะครับ คุณต้องมาคลิกที่ตัวเนี้ยข้างใต้นะ คลิกเลย ลืมรหัสผ่านปัจจุบันของฉันนะ คลิกเลยนะครับ คราวนี้ <coughs> กรณีคุณล็อก2ชั้นไว้ที่ Authent นะ ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องล็อก2ชั้นนะ ถ้าไม่ล็อก2ชั้นนะ ก็ อยู่ยากนะ สมัยนี้คุณบัญชีคุณอาจจะโดนแฮ็กได้ง่ายๆนะ คุณล็อก2ชั้นแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณเปิดตัวแอป Authent ขึ้นมา เปิดขึ้นมาเสร็จนะให้คุณเปิดตัวบัญชี Microsoft ของคุณนะใน Authent นะมันจะมีรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียวอยู่นะให้คุณมากรอกลงในนี้ ครับ กรอกลงให้ถูกต้องนะ แล้วก็คลิกที่คำว่าถัดไป เดี๋ยวรอแป๊บนะครับมันกำลัง รีอยู่ นะครับพออย่างเงี้ยคุณก็คลิกที่ถัดไปเลย คราวนี้นะครับพอถึงตัวเนี้ย มันในส่วนของอีเมลเนี่ยมันจะมีคุณคนเดียวที่รู้นะว่ามันเป็นอีเมลอะไรนะครับ อีเมลอะไร ให้คุณมากรอกอีเมลที่ตัวในส่วนข้างล่างเนี่ยส่วนช่องว่างเนี่ยครับ ให้ตรงกับอีเมลนะที่ว่ามันอยู่ตรงนี้ที่มันมีดอกจัน ดอกจันอยู่เนี่ยมันเป็นวิธีการรักษาความปลอดภัยของเขานะคราวนี้แล้วก็คุณคลิกที่คำว่ารับรหัสผ่าน นะครับ คุณก็ไปเปิดอีเมลของคุณนะครับเปิดอีเมลของคุณดูว่ามันรหัสผ่านอะไร คราวนี้คุณเอารหัสคราวนี้นะครับพอคุณไปดูตัว โค้ดที่เขาส่งไปในตัวอีเมลของคุณเสร็จนะให้คุณ Copy มา แล้วก็มาวางในตัวช่องว่างนี้แล้วก็คลิกที่คำว่าถัดไป นะครับ คราวนี้ เขาจะให้รีเซ็ตรหัสผ่าน ในส่วนของตัวนี้ รหัสผ่านไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยให้คุณใส่รหัสผ่าน ใหม่ไปเลยนะ อย่างน้อยนะ8อักขระนะตัวอักษรนะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะต้องตรงกันนะครับ พิมพ์ใหญ่เล็กต้องตรงกันคือตรงกันทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ คราวนี้ก็จัดการเลยสร้างรหัสผ่านนะครับ คราวนี้พอเราสร้างรหัสผ่านเสร็จนะครับทั้งข้างบนข้างล่างนะให้ตรงกันนะ กรณีคุณนะต้องการให้เขาเปลี่ยนรหัสผ่านนะทุก72วันนะคุณก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าคุณ ไม่ต้องการให้เขาเปลี่ยนทุก72วันคือแล้วแต่คุณอยากจะมาเปลี่ยนก็ มาเปลี่ยนเองนะโดยเขาไม่ได้บังคับเปลี่ยนนะ ถ้า72วันนี่72วันเสร็จ เหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรมันจะหมดอายุไปเลยนะคุณต้องมาเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แต่ถ้ามันมีปัญหาแบบ ที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาติ๊กที่ตัวนี้นะเดี๋ยวมันมีปัญหาอีกเวลาเข้าใช้งานนะ แค่นึกอยากจะเปลี่ยนค่อยมาเปลี่ยนเองก็ได้นะคราวนี้ ในที่นี้ผมจะไม่ติ๊กนะ ก็มาคลิกที่ถัดไป คราวนี้เรียบร้อยแล้วนะอัปเดตข้อมูลความปลอดภัยแล้วคือรหัสผ่านถูกเปลี่ยน เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ ลงชื่อเข้าใช้เสร็จคราวนี้ให้คุณเปิดแอป Authent ขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะเป็นตัวเลขต่างๆนะ 3-4 ตัวเลขนะให้คุณแตะตัวเลขให้ตรงกับ เลข48เนี่ยเห็นไหม แตะเลย ถ้าถูกต้องนะก็ บางทีถ้าเป็น ตัวใน iOS นะเขาก็จะให้สแกนลายนิ้วมืออีกทีนะอาจจะเป็น Android ก็อาจจะต้องสแกนนะสแกนอีกครั้ง เขาจะถามว่าจะให้ลงชื่อค้างไว้หรือไม่นะ ถ้าเราโอเคก็ใช่เลยนะผมแนะนำให้ลงชื่อค้างไว้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะ ลืมรหัสผ่านในตัว Microsoft Outlook นะ outlooklive.com นะหรือว่า Microsoft Outlook นะ อีเมล Outlook ที่ใช้อยู่นะส่วนมากใครที่ใช้ Windows อยู่แล้วก็เล่นเกมผ่านตัว Store เขา Xbox อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ Outlook นะอย่างว่านะมันจะไปใช้อีเมลอื่นมันก็ ไกลอยู่นะ ถ้ามีปัญหานะให้ทำตามผมนะถ้าว่า ไอ้ใส่รหัสผ่านถูกแล้วก็เขายังว่าผิดอีกนะให้คุณ ทำแบบผมเลยนะทำเป็นว่าเสมือนว่าเราลืมรหัสผ่านไปเลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนแบบที่ ผมสอนนะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ